ดีค่ะ
Oh, that's good.
วันนี้ลุงมาอยู่ที่บ้านชายลำนะคะ
Uh.
มีที่ดินแบ่งขายแปลงละหนึ่งไร่ราคาแสนถูกนะคะ เพียงไร่ละ หกแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ ท่านใดสนใจมาชมที่ดินที่นี่ได้นะคะ สวัสดีค่ะ ที่นี่นะคะ เป็นแปลงที่จัดแบ่งขายอยู่ในตอนนี้นะคะ อยู่ที่บ้านชายรำอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกนะคะ บรรยากาศของทุ่งนาเขียวสวยนะคะ และยังเห็นวิวเขาไกลๆอีกด้วยบรรยากาศดีมากๆ ลมพัดเย็นสบาย ท่านใดนะคะ หาที่ดินอยู่ต้องการที่ดินบรรยากาศดีๆ อยู่แบบธรรมชาติอยู่บ้านสวนนะคะ ขอเชิญมาชมที่ดินแปลงนี้ได้ บรรยากาศดีมากๆนะคะ
Oh, that's good. Uh.
It might seem crazy what I'm about to say. Sunshine, she's here. You can take a break.